โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ ผม Peem นะครับ วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ WarZ ที่มีชื่อเซิร์ฟว่า WarZ PvP Thailand Return นะครับผม อันนี้เป็นกลุ่มเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้นะสำหรับใครที่อยากตามมาเล่นนะครับ กลุ่มหน้าเฟซก็เคลื่อนไหวพอสมควรครับผมเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดประมาณได้2-3วันเองนะครับแอดมินจ้างผมมา ผมไม่รู้เหมือนกันจ้างมาทำไม <laughs> จ้างมารีวิวเซิร์ฟอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค อันนี้เป็นปักหมุดเขานะครับ สมัครรหัสเติมเงินติดต่อแอดมินคือทักเพจนี้ไปนะครับ คือสมัครรหัสก็ส่งรหัสไปเลยเดี๋ยวรอแอดมินเขาสมัครให้แป๊บนึงครับ ตัวเต็มมีให้ตัวโหลดไม่แต่ตัวเต็มนะครับผม โหลดเซิร์ฟก็ประมาณนี้ อ่านเอานะครับผม โปรโมชั่นประมาณนี้นะครับผม เติม50ได้กล่องด้วยนะกล่องสุ่มนี่จะถ้าจะไม่ผิดได้เป็นของ เปิดได้กล่องฟาร์มยากของฟาร์มยากนะครับผม แล้วก็10เป็นเซตคนนะครับ150เป็นเซต snipe นะครับเซตไอรอนแมน300เป็นพันฟ้าครับพันฟ้าพวกขาวเขียวนะครับ500เป็นเซตทอดำนะครับ พันเป็นเซต3,000เหลืองนะครับ ต่อไปเป็นห้องเช่าส่วนตัวนะครับห้องเช่าส่วนตัวนี้ก็บอสเกิด เยอะกว่าแล้วก็ตายเกิดเร็วกว่านะครับผม ฟาร์มสบายๆเลยไม่ต้องย้ายเมืองเลย อันนี้มีตัวละครเช่าแล้วก็ดาวเช่าด้วยนะครับ ส่วนนี้ตามผมมานะครับ จะได้เป็นโปรโมชั่น50นะครับแต่จะไม่ได้กล่องนะครับแล้วก็ได้พรีเมียม7วันนะครับสำหรับมาเป็น clan นะครับ5คนขึ้นไปนะครับจะได้ห้องฟาร์มส่วนตัวฟรี5วันนะครับผม ห้องฟาร์มส่วนตัวฟรีคือ ห้องเนี่ยคืออันเนี้ย ได้ตั้ง5วันเลยนะฟรีเลย แล้วก็ได้ 2,000 GC ครับผม สำหรับแชร์3กลุ่มก็ได้ 2,000 GC แล้วก็พรีเมียม7วันครับผม ถ้าตามผมมาถ้าอยากได้รับของนะ เนี่ยให้แคปตอนเนี้ยแคปตอนนี้แล้วก็ไปโพสต์หน้ากลุ่มแล้วก็เมน ID ไปเลยว่าตามตืดตืดตืดมาแล้วก็ ID ตืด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 แล้วก็โพสต์หน้ากลุ่มแล้วก็รอแอดมินต่อแอดให้สักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับผม หน้ากลุ่มเสร็จแล้ว อันนี้คือ เซต300นะครับแล้วก็ปืนพันนะครับ แต่ผมลองเปิดกล่องให้ดูก่อนดีกว่าเปิดกล่องให้ดู9กล่องแล้วกันไป safe zone กันแล้ว นิดนึงนะครับพอดีคอมกาก <laughs> นี่ เติม300ตัวละครโจ๊กเกอร์ด้วยได้ดาวหน้าชื่อด้วยโคตรเท่ เปิดกล่องดูนะครับ9กล่อง จริงด้วยได้เช็ดฟาร์มยากจริงด้วยอุ้ยเอเลียนมาวะ เก็บกับตัวนี้แต่ผมลองไปฟาร์มให้ดูนะครับ เอาสายฟ้าไปด้วยดีกว่าเสียงรถด้วย เดี๋ยวผมลองฟาร์มให้ดูสัก 2-3 ตัวนะครับบอส 2-3 ตัวเอาเมืองหนึ่งอะ map ฟาร์มมีให้2 map นะครับ map ฟาร์มนี่ยิงกันตายนะ PVP นะครับ รอโหลดลง map แป๊บนึงครับมันคอมช้านิดนึงครับผม map ฟาร์มเป็น map ฟาร์มใหญ่ไงเลยมันโหลดช้านิดนึง เสียดายไม่มีคนถ้ามีคนจะไปยิงคนให้ดูด้วยแต่นี่มันไม่มี แหละ โอ้โหโหกระตุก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  อ่ะ นี่ไงใช้เสกรถพิมพ์ slash car 0ต้องมีสายพานในตัวเท่านั้นถึงจะเสกได้โอเค มีอยู่ cr 0รถมาแล้วไปขับรถไปฟาร์มกันเหรอ ไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอวะถ้ายังไม่ผิด โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก มาถึงละ อู้ โทษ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  โทษทีพอดีรถพี่มาแรงเกินน้อง ออสอยู่ไหนวะ ออสเออ อยู่ไหน บอสหายอ๋อนี่ไงเจอละ นี่ครับบอสหนึ่งตัวเราขับประมาณนี้เลย กระตุกมากคอมผม เนี่ยได้ยินเสียงบอสอ๋อนี่ไง หนึ่งบอสหนึ่งตัวดับของ4ชิ้นนะครับผม โอ้ยสไนแคนมาวะ ประมาณไปหนึ่งเมือง ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ได้สไนมา 5 4 1 2 3 4 4กระบอกแล้วก็ได้สไนแคนด้วยสไนแคนนี่คือฟาร์มยากนะครับ โอเคประมาณนี้แหละเซิร์ฟคอมผมไม่ไหวแล้ว <laughs> สำหรับใครที่อยากตามมาเล่นนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไปข้างล่างนะแล้วก็อย่าลืมโพสต์ตามผมด้วยนะครับมันจะได้รับของฟรีนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ